ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะเฮามาร่วมแสดงความยินดีกับบ้านปูริสายค่ะ ที่มีสมาชิกใหม่นะคะ สมาชิกใหม่สดสดร้อนร้อนๆค่ะสำหรับบ้านปูริสายค่ะ มื้อวานที่ผ่านมานะคะ วันที่ สี่ เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ บอสบอยศิริชัยกับซ้อแอนอรดีค่ะควงคู่กันจดทะเบียนสมรสหวานชื่นเลยค่ะพี่น้องค่ะทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ดีใจกันยกใหญ่ค่ะพี่น้องหลังจากที่กลางปีที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักสุดหวานแห่งปีสำหรับหนุ่มบอยศิริชัยและซ้อแอนอรดีค่ะ ที่เพิ่งจะลั่นระฆังวิวาไปช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะทำเอาหลายคนสมหวังกันยกใหญ่พร้อมประกาศมีทายาททันทีค่ะพี่น้องค่ะล่าสุด วันนี้ค่ะหนุ่มบอย ควงสาวแอนจดทะเบียนสมรสที่สำนักทะเบียนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของแอนอรดีนะคะ โดยมีพยานรักเป็นคุณแม่แตนและน้องอาร์ตนะคะ โดยทั้งคู่เลือกเอาวันที่ สี่ เดือนมกราคม ซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดในการจดทะเบียนสมรสนะคะ แฟนเพลงเข้ามาแสดงความยินดีกันเต็มฟีดเลยค่ะนะคะ หลังจากวันนี้แอนอรดีเป็นภรรยาในการสมรสแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ แสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ โอ้โห พี่น้องคะถือได้ว่า นี่ค่ะภาพน่ารักมาก ค่ะทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างกันดีใจนะคะ หลายคนค่ะก็อยากมีมื้อนี้อยากเห็นมื้อนี้ค่ะ วันที่น้องแอนอรดีซ้อแอนอรดีของเฮานะคะ เพิ่นได้ประกาศโตอย่างเป็นทางการแล้วค่ะบัดที่นี่เป็นหนึ่งเดียวแล้วสำหรับบอสบอยกับซ้อแอนบ่ต้องสงสัยอีหยังอีกแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายแหละค่ะ ถือได้ว่าเพิ่นเป็นบุคคลคนเดียวกันแล้ว เป็นสมาชิกบ้านปูริสายอย่างภาคภูมิใจอย่างเต็มนะคะสำหรับซ้อแอนอรดีค่ะถือได้ว่าบอสบอยกับซ้อแอนกว่าจะมาถึงมือนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮาข่าวความไปจักหน่อยหนึ่งโอ้โหพี่น้องค่ะถือว่าลำบากบ่นั่นบ่ค่ะบ่ได้ลำบากในการที่แบบว่าต้อง กว่าสิมาถึงมื้อนี้ต้องผ่านอุปสรรคดราม่ามากมายหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะอย่างเช่นกลางเดือนที่ผ่านมา กระแสก่อนที่จะมีงานจดทะเบียนสมรสเนี่ยค่ะพี่น้องคะกระแสกะว่าอ่ะซอแอนบอสบอยทะเลาะกันอ่ะทะเลาะกันอย่างยกใหญ่อ่ะหลายคนก็โอ้โหทำให้ใจฝ่อไปเลยล่ะค่ะทำบอกว่าอ่ะเกิดอีหยังขึ้นกับคู่รัก คู่หวานแห่งปีอ่ะหมอเขายังบ่คันดำเลย เกิดอีหยังขึ้นอยู่ๆก็มีเหตุการณ์มีนั่นมีนี่ก็มีกระแส ถาโถมเข้ามาอย่างมากมายนะคะ นี่แหละค่ะตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่เพิ่นสิพิสูจน์ความหัก พิสูจน์ความรัก ซึ่งสองคนนี้นะคะ ยายสิทธิ์ ชอบการแสดงออกของเพิ่น หลายคนเอาไปเป็นเรื่องอย่างใดเลยค่ะ เพราะว่าบอสบอยซอแอนนี่เพิ่นสิบางคนก็ว่าเอ้าเห็น เห็นหน้ากันอะมีแต่กอดกันหอมกัน แต่ไปฟังเพิ่นเว้าแล้ว แม่นความเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง คนเฮาน่ะค่ะถ้าคิดจั่งใด แสดงออกไปเลยค่ะ มันเป็นมันบ่แม่นสิ่งที่ผิด มันเป็นการแสดงความฮักซึ่งกันและกันมันเป็นการเติมเต็มให้กันและกันเป็นพลังฮักพลัง บวกให้กันและกัน ซึ่งเพิ่นสิบอกเสมอว่า เพิ่นสิแสดงออกนะแม่พี่น้องแสดงออกทั้งต่อหน้าและลับหลังสำหรับบอสบอยซอแอนขึ้นเทิงเวทีนี่เพิ่นสิแสดงออกให้เห็นเลยว่าอ่ะฉันฉันหอมแก้มเธอเลยฉันเติมความฮักให้เธออ่ะเพิ่มพลังอ่ะฉันก็ บอสบอยก็หอมแก้มภรรยาอ่ะมันเป็นการแสดงออกแสดงความฮัก ที่มีต่อกัน แล้วเพิ่นก็ออกมาบอกซ้ำนะคะพี่น้องบอกว่า อย่าสปอยให้ ให้อีหยังมันผ่านไปค่ะพี่น้องถ้าบ่เข้าใจกันอีหยังต้องเคลียร์กันเลยค่ะมือต่อมือเลยเพิ่นว่าจังซี่ค่ะ อย่าปล่อยอีหยังที่ให้มันอยู่ในคาใจกันและบ่เข้าใจกัน คนเฮาค่ะบ่รู้ว่าสิอยู่นำกันไปฮอดมื้อใด ค่ะถ้ามีอีหยังที่บ่เข้าใจกันหรือว่ามีอีหยังที่ค้างคาใจ ก็ให้เคลียร์กันเลยค่ะ ให้เคลียร์กัน ให้เว้ากันอันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่เพิ่นบอสบอยซอแอนเพิ่นเพิ่นบอกว่า เป็น สำคัญมาก กับการ กับการที่มีชีครองคู่เนี่ยค่ะชีวิตคู่นี่ สิ่งที่ ควรทำคือการแสดงออก แสดงความฮักซึ่งกันและกันมีหยังก็พูดคุยกันบ่เข้าใจกันหม้องใดก็เคลียร์กันเว้ากันให้เข้าใจกัน นี่ล่ะค่ะเป็นหนทางที่บอสบอยซอแอนให้แนวทางกับหลายๆคนค่ะควรเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง ค่ะบ่บางคนน่ะผิดกันผัวเมียผิดกันอึมครึมอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นเด้พี่น้อง บ่เว้าบ่คุยกันอ่ะฉันจะรอให้เธอถามฉันก่อนฉันจะรอให้เธอเว้ากับฉันก่อนจักว่าเป็นอันใดจักไผเครียดให้ไผบัดทีนี้พี่น้อง ปล่อยเวลาไปล่วงเลยไป ค่ะ แต่บ่ฮู้ดอกว่าถ้ามีหยังเกิดขึ้นในช่วงขณะที่หมู่เจ้ากำลังผิดกันอยู่นั่นเสียโอกาสเสียเวลาไปซื่อๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสำหรับบอสบอยซ้อแอนเป็นคู่รักที่แสดงออกให้เห็นว่ามีหยังกะเว้ากัน การหอมกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันบ่เป็นเรื่องน่าเกลียด เพราะว่า เฮาเป็นแฟนกัน เฮาเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย บ่ผิดค่ะพี่น้อง ดีค่ะยายสิทธิ์เห็นคู่นี้ล่ะ รู้สึกแบบ อืม กะเฮ็ด แสดงออกได้ดีค่ะ คือคือแบบเพิ่นบ่ได้ไปนี่ว่าต้อง ฉันบ่แสดงออกแบบนี้ต่อหน้าสาธารณชน หรือฉันบ่บ่แสดงแบบนี้ออกไป อ่า เพิ่นบ่เป็นแบบนั้นค่ะสำหรับบอสบอยซ้อแอนค่ะ ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างค่ะมื้อนี้นะคะสำหรับ ยายสิทธิ์เองก็ว่า ขอแสดงความยินดี อย่างมากมากมากเลยค่ะ กับซ้อแอนบอสบอยนะคะ ที่ได้จดทะเบียนสมรส เป็นคู่หัวผัวเมียกัน อย่างสมบูรณ์แบบเต็มร้อย นะคะถือว่าสมบูรณ์แบบมาก เหลืออย่างเดียวพี่น้องค่ะที่สิ สมบูรณ์แบบเต็มไปก็นี่ก็คือ รอแต่ทายาทเท่านั้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือมีพร้อมหมดล่ะ บ่ต้องการหยังอีกแล้วค่ะ ถ้ามีความฮักมี เมื่อมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เหลือตั้งแต่ลูกเท่านั้นค่ะเหลือตั้งแต่ทายาทเท่านั้น ที่สิมาเติมเต็มให้ กับบ้านปุริสายค่ะ มื้อนี้นะคะ แอดมินเองยายสิทธิ์เองนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับ บอสบอยซ้อแอนอย่างเต็มร้อยเลยค่ะ ยินดีนำค่ะ ดีใจหลายค่ะที่สองคนพากันผ่านพ้นอุปสรรคมาได้จนถึงมื้อนี้นะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับบอสบอยซ้อแอนนะคะ ที่ ได้จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายเป็นคู่สามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์แบบค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ